สวัสดีครับ พบกันกับช่องต้นไทย ชาแนล นะครับเนาะ มื้อนี้ก็ มาเบิ่ง10 ล้อนะครับ10 ล้อ ติดนะครับติดก้าให้นะครับกับมันสำปะหลังเนาะ รถขนมันนะครับเนาะ นี่ครับ หน้างานก็อยู่บ้านหนองสวงนะครับแปลงมันนะครับ รถขนมัน ครับ อยู่กาฬสินธุ์นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอหนองกรุงศรี
เดี๋ยวสองคนมองนี่ สองรถขึ้น
ตัวมึงอยู่กัน
กูเลยมันขึ้นขับรถกูจะมาเปลี่ยนมา จังวะ
อะไรคือโซ่เฟื่อเนาะ
ทำมันนั่ง
เป็นกำลังขุดนะครับ
พี่ทำพี่นั่ง
กำลังขุด
สักเอ้ย
นี่นั่น
ตัวพี่เด้อมันคำมันเลยบ่ไปยืนรถ ทั้งหนานั่นน่ะ
ว่าเนี่ยจักตันพี่เขียว
ดูบ้านบ่ เกี่ยวได้นี่
เขียวเขียวหมู่บ้านนี่ล่ะ
เกี่ยวบ้าน ได้13 ตัน 800พุ่นนี่หน่อยๆนาก็บ่มี นักดีอยู่ว่ะ แป้งก็บ่ขาดเก้าจักเที่ย
3 บาท
3 บาท
ที่ไหนวะ
กลัวหุ่น
โอ้ยกูเสียเปรียบคัก มาค่าไหนมันจะเที่ยวมาดูให้ไปสั่น มาคู่มือซื้อเบียร์มาหล่อพญเน็ตคู่มือว่าสั่น
เออ
อันน่ะ
นี่กดออกกันเลย
แต่แม่นเอาพญเขียวกูก็สิได้มันได้2 บาท 50มึงเนาะ
โอ้
2 บาท 50 2 บาท 70อัน
เกือบถึงพื้นนะครับเนาะ
ที่ได้เนาะ
ค่าน่ะก็มาดูปวดว่าสั่น
ถือว่าลึกนะครับลึกลึก
บัดรุ่น
เอาไหมบรรลุน
จมมาสั่นมัน60 ตัน หักแล้วเหลือเงินอยู่แสนเดียว
โอ้ยถ้าหำตัวนี้ดีเว้ย มันจักแล้วว่ะ
ถ้าหามัน
ที่หำตัวนี้มันเป็นหายคู่มูเลย เคี่ยให้แน่ดินนี่
อย่าอยู่
มาเบิ่งเป็นกำลังเคลียร์นะครับเนาะ เป็นกำลังเคลียร์ดินกันอยู่
โอ้ยเกียงขอหล่อเลยไว้ ฮะเกียงขอหล่อเลยหำดูทั้งไทยนี่ มันก็ว่าไปทั้งยามแล้วรถเนี่ย เสียมกับเสียมดำนี่เก็บ
จมนะครับจมลึกนะครับ จมลึกถึง
เสียมก็ได้
สันดินแก่นพอดีเนาะครับ
กินกันเลย
ไปเดี๋ยวน้องเนี่ย เกียงขอหล่อ
เย็นหูเลยทั้ง
ทำทั้งไทยติด
นี่ก็ติดครับ
มันกินเองมันเบิ่งเนี่ย
ตรงโหด
ทำทั้งดาบ
ทีมงานกำลังซอยกัน
คนทำข้างกันจังได
สิทันมืดบ่เนาะครับ
เดี๋ยว คนทำข้างนี่ข้าบ่นี่
กำลังเร่งมือนะครับทางนี้มันโล่งแล้วครับมันโกยออกเบิดแล้ว
ข้ายังอาจารย์
ต้องสัก
เดี๋ยวได้ข้างหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นโกยลึกเลย
เอาไว้อีกดิน
แต่ว่า ทั้งหลังมาหมดทั้ง
นี่เป็นติดกับคนเรา
หนุ่มสองเทื่อละเด้
พี่เลย
บ่ฮักได้ดึงวันนี้ เออ
คืน
เอาฝนตกไม่หนีนะ หนีออกมาเลยมันเขาไปอีกได้ลงอยู่นี่แต่มันขึ้นเลยแต่มันเร็วแล้วปั่น
เร็วเร็วกว่านี่เราไปยืนข้าง
เดี๋ยวจะทำมันบ่
ครับมาผ่านพาเบิดเลย
ดากแนวดากมันก็ก่อนอยู่ดากเนาะหามนั่นดอกแม่นบ่
ครับตอนนี้
วันที่บ่ได้เดินนะ
มันจะดีนะ
เออแบบนี้
อืม
ทางผมพูดมากว่าตัวไหน
ทะลุแล้วหำทั้งในมันเฮ็ดหำอยู่ข้างนอก
เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะครับ เป็น ใส่ขั้นหน่อยนะก็ดึงเนาะ สิขึ้นบ่ขึ้นมาลุ้นกันครับโกยออกจนถึงดินแก่นนะครับ ถึงดินแก่นแหละ ครับ
ไปปุ่งไปน้ำ
โป่งเราไป เดี๋ยว
เห็นเนาะ
ก็ไม่ขึ้นแล้ววันนี้บ่ฮักได้ดึงออกเลย
สอดไปเบิ่งเรื่องมันนี่ สอดไปนี่
สอดแล้วครับสอดแล้ว
โอ้ยมันสอดว่าสอด มันมามันสอดไป
นี่นะครับ อยู่ในไฮเนาะครับอยู่ในไฮ อยู่ในไฮ
สอดแล้วป่าน
มันจะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวดูเข้ามันเข้ามันจะสั่ง เข้า เอาไม่ใส่เอาไม่ใส่ดูน้องมือแล้ว
ทั้งปีห้อยมันใส่แล้วทั้งผมก็ใส่แล้วเด้
มันง่ายได้ยาก
เดี๋ยวมาลุ้นเนาะครับเนาะเดี๋ยวมาลุ้นกัน ครับ ครับ เดี๋ยวเอามาลุ้นกันเนาะครับเนาะ เอามาลุ้นกัน ครับผม เอาขึ้นเด้อครับเด้อขึ้นเด้อ ขึ้นเด้อ โอ้ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยสบายครับ โอ้เรียบร้อยเลย
คนเลยกินแบบนั้นนี่ลีวะ โอ้มันก็กองปุ่นนี่ลีวะ น้ำมันบอกผมไปว่ะ
เออ เรียบร้อยครับ
เอาเลย ถ้าทำมันนี่ลีมาเลย
ไปเบิ่งห้อยครับเบิ่งห้อย
โอ้ยไปแล้ว เอาเกียร์มา ดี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  เฮ็ดซอยก็ดีใจเนี่ย
ที่
อาเจ้าของมาเออซื้อ
โอ้ จมเลย
เก่งเลย อันนี้ทำมัน
แมน มันค่ำเนาะไงมันค่ำ
ที่หล่อมันบ่มีแห้ง
ครับแมนมันบ่ได้บ่มีแห้งมันค่ำก่อน
ข้างก่อนว่า คนทำมันก่อนแล้ว คนให้หล่อ
ครับ
ไปใหม่ เดินขึ้นได้
ว่าอัน
นี่นะครับ
ไอ้เสียวเนี่ยไอ้เขียวอีขี้ไล่มันจะว่านั่นเสียครับมัน ไอ้เขียวขี้ไล่
เรียกผมออกรอบ
เราเคยบอกให้เด้
สบายแล้วครับ ไปได้แล้ว รุ่นเนาะครับมางานรุ่นกันมันจะขึ้นบ่ขึ้นเนาะครับ รุ่นสุดท้ายขึ้นครับ ครับ ไปแล้วครับ ไปรถคันน้อยๆเนาะครับเนาะดึงเนาะ เป็น ฮีโน่นะครับ ฮีโน่น่าจะเป็น 26 นะครับ 26 ครับ ฟิลี500 นะครับเป็นตัวนี้เป็นเบรกแห้งเนาะครับ เป็นเบรกแห้ง FM 1A นะครับ ครับ ครับครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับช่องต้นไทยชาแนลน้ำเด้อครับเด้อ ผมก็สิพามาสร้างคลิปใหม่ๆให้เบิ่งเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับเพิ่นจะพาไปส่งมันเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ